बुद्धं शरणं
การงานที่บุคคลกระทำประกอบเข้าแล้วก่อให้เกิดแต่ความสุขความเจริญแก่ชีวิตของตนเองและแก่ผู้อื่น ไม่ก่อความทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น การงานเช่นนี้ชื่อว่าประโยชน์ ในขณะที่กระทำการงานก็ต้องกระทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยศรัทธาไม่ทอดทิ้งการงานและการกระทำนั้นต้องประกอบด้วยธรรมสามประการ คือ หนึ่ง วิริยะ ความภาคเพียร สอง ขันติ ความอดทน สาม มัตตัญญุตา การรู้จักประมาณ ถ้าขาดคุณธรรมเหล่านี้แล้ว ประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลย บุคคลผู้นั้นไป เพราะละทิ้งการงานด้วยการอ้างว่า หนาวนัก ร้อนนัก และเย็นแล้ว จึงไม่กระทำการงานประกอบอาชีพของตนเอง ซึ่งการมักอ้างว่าหนาวนัก ร้อนนัก เป็นต้นนั้น เป็นเหตุแห่งความเกียจค้าน ฉะนั้นบุคคลทั้งหลาย ผู้มุ่งประโยชน์จากการประกอบการงาน ต้องตั้งมั่นประกอบด้วยคุณธรรมทั้งสาม คือ วิริยะ ขันติ มัตตัญญุตา และมีความตั้งใจในการประกอบการงานประโยชน์ทั้งหลายจะไม่ล่วงเลยผ่านพ้นไปได้เลย คนมีปัญญาทรามได้แก่บุคคลผู้มีดวงปัญญามืดมนไม่รู้ทางเสื่อมทางเจริญ และไม่รู้ทั่วถึงอุบายที่จะทำตนเองให้พ้นจากความเสื่อมและไม่ถึงซึ่งความเจริญ ต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งกิเลส ประกอบแต่ทางอันมิใช่ธุระมิใช่หน้าที่ที่ตนจะพึงกระทำ แทนที่จะประกอบคุณความดี ประพฤติแต่ทางสุจริต อันเป็นประโยชน์แก่ตน แต่กลับไปทำความชั่วร้ายเสียหาย เพราะแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนดี อันไหนชั่ว แม้ประกอบกรรมทำชั่วอยู่ ก็ย่อมไม่รู้สึก คือเขาย่อมเดือดร้อนทุกข์ยากลำบากอยู่เพราะกรรมคือการกระทำของตน เพราะมีปัญญาทรามจึงไม่สามารถพินิจพิจารณาให้ลึกลงไปถึงเหตุและผลได้ และไม่รู้ทางแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและได้ทำกรรมชั่วที่เรียกว่าอกุศลกรรม อันมีโลภะความอยากได้ของผู้อื่น โทสะความคิดประทุษร้ายผู้อื่น และโมหะ ความหลงไม่รู้จริงเป็นเครื่องชักนำ จึงต้องได้รับความเดือดร้อนทุกข์ลำบากอยู่เหมือนถูกไฟไหม้ฉันนั้น ชาวนาเมื่อถึงฤดูทำนาย่อมไถและหว่านข้าวลงในนา เพราะมีน้ำหรือฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ข้าวที่หว่านไว้ก็เจริญงอกงามและออกรวงฉันใด ผู้กระทำกรรมดีคือกุศลธรรมสามอย่าง มีหนึ่งอโลภะไม่อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของของตนเองในทางมิชอบ สองอโทสะความไม่คิดประทุษร้ายผู้อื่นหรือกระทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อน สามอโมหะไม่หลงงมงายคือเชื่อโดยความถูกต้องเมื่อกระทำกรรมดีตามที่กล่าวแล้วผู้นั้นย่อมได้รับผลดีคือไม่ต้องกลัวเดือดร้อนเพราะกรรมที่ตนกระทำไว้ดีผลที่ได้รับคือความสุขความสบายและมีสุคติเป็นเบื้องหน้าแต่ผู้ที่กระทำความชั่วคือกรรมลามกหรือบาปกรรมเขาก็ได้รับผลชั่วตามที่ได้ประกอบกรรมทำชั่วไว้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกนี้แม้ละโลกนี้แล้วก็ประสบกับความเร่าร้อนในอบายในสัมปรายภพต่อไป บุคคลใดเมื่อผู้อื่นกระทำความดีให้โดยการชักชวนให้บำเพ็ญกุศลมีการบริจาคทานสละให้ปันสิ่งของของตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเพื่อกำจัดความตระหนี่ของตนออกไปให้รักษาศีลคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยโดยการไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นทั้งทางร่างกายและทรัพย์สินทางวาจาไม่โกหกหลอกลวงหรือไม่พูดส่อเสียดใส่ร้ายผู้อื่นให้เกิดความเสียหายและให้เจริญจิตตภาวนาเพื่ออบรมจิตให้ปราศจากความขุ่นมัวด้วยเครื่องเศร้าหมองจิตคือกิเลสตัณหาอุปาทานที่ดองอยู่ในสันดานของตนให้เป็นจิตที่ผ่องใส และได้ทำประโยชน์คือการช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยปัจจัยสี่แก่เขาแต่เขาก็ไม่รู้สึกตัวคือไม่มีปัญญารู้ทั่วถึงความดีและประโยชน์นั้นเลยประโยชน์และความดีที่ผู้นั้นปรารถนายิ่งแล้วย่อมชิบหายไปโดยเปล่าประโยชน์ใครก็ตามที่มีอุปการะคุณแก่เราแม้จะเพียงเล็กน้อยโดยมีความปรารถนาดีและทำประโยชน์เกื้อกูลแก่เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ไม่ควรมองข้ามคือความระลึกถึงอยู่เสมอแต่ในบทธรรมนี้คงไม่ได้หมายรวมเอาบิดาและมารดาเข้าด้วยเพราะบิดามารดานั้นจัดเป็นบุพการีสูงสุดของบุตรที่บุตรทุกคนต้องสำนึกอยู่แล้วดังนั้นในเรื่องนี้จึงไม่อ้างถึงบิดาและมารดาแต่หมายถึงทุกๆคนที่มีอุปการะหรือบุญคุณแก่เรานั่นเองทางพระพุทธศาสนากล่าวยกย่องผู้มีความกตัญญูว่าเป็นคนดี ดังธรรมภาษิตของสมเด็จพระสังฆราช นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญุกตะเวทิตา ซึ่งมีความหมายว่าความกตัญญูรู้คุณผู้อื่นเป็นเครื่องหมายของคนดี ถ้าสังคมขาดคุณธรรมข้อนี้แล้ว จะทำให้ระบบของสังคมปั่นป่วน เช่นบุตรไม่เห็นอุปการะคุณของบิดามารดา ศิษย์ไม่เห็นอุปการะคุณของครูอาจารย์ตลอดไป เมื่อสังคมยอมรับว่าความสำนึกในบุญคุณของผู้อื่นเป็นเครื่องหมายของคนดีแล้ว หากใครมีพฤติกรรมตรงข้ามแล้ว ความผิดที่จะได้รับคือคำครหาติเตียน ไม่มีใครเชื่อถือหรือไว้วางใจ ขาดความนิยมในสังคมจะทำหรือประกอบสิ่งใดก็ขาดการต้อนรับ และการสนับสนุนจากคนทั่วไป จึงยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นการตอบแทนหรือสำนึกในความดี และอุปการะคุณของผู้อื่น จึงเป็นแรงเสริมให้บุคคลประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตสมความปรารถนา
बुद्धं शरणं गच्छामि।